กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อยู่กับสาวรักค่ะ ช่องสาวดั้มซิ่ง พากินพาเที่ยว นี่เป็นอีก หนึ่งธุรกิจยักษ์ใหญ่ <laughs> ของที่บ้านนะคะ ช่วงนี้กะ ผลิตน้ำบะท่านค่ะพี่น้องค่ะ ฝ่ายการผลิตเราอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> สีเขาพี่น้อง ตอนนี้ก็สีข้าวค่ะ สีข้าว นี่ค่ะ ผู้ใดอยากได้ข้าว เหนียว เม็ดสวยๆ โลละ 25 บาทค่ะ เมาเองนะคะ4 โล 100ค่ะ4 โล 100ข้าวเหนียวตัวเองค่ะ สีขาย4 โล 100นะคะพี่น้องตัวนี้เป็นปลายเข่า ปลายข้าวกิโลละ10 บาทจ้า นี่ข้าวปลายนี่กิโล10 บาทเด้อพี่น้อง พันเม็ดงามๆนั่นสิกะ4 โล 100จ้า รู้สึกมีห้ามก็ได้ค่ะรำข้าวเราขายกิโลละ5 บาทจ้า ค่ะเราขายกิโล5 บาทรำข้าวส่วนข้าวปลายเราขาย10 บาท ข้าวเม็ดนี่เราขาย4 กิโล 100จ้า ตอนนี้ก็สีขายประทันค่ะช่วงปีใหม่เนาะ เพิ่นสีกลับบ้านเพิ่นเขาไปสีไปกรุงเทพเพิ่นก็มา ซื้อไปค่ะข้าวเหนียวตัวนี้เข้าไป10 บาท เห็นว่านี่อันนี้ก็มาเขาได้พี่น้องเนี่ย เพิ่นว่าเขางามเขาสวยให้3 โล 100 <laughs> ปกติค่ะขาย4 โล 100ค่ะนี่ อันนี้เป็นไฟ ผลิตไฟเก็บกากนะคะ ฝ่ายเก็บกาก
เห็นมันอุ่นจะสั่งมา บ่น่า
ผู้ใด
อีอุ่น มันได้อุ่นก็สร้างมาได้เลย
อันนี้ฝ่ายเก็บกากนะคะเก็บกากให้เรียบร้อยไปถึงกะ ไป แซ ไปมา1 กิโลค่ะหนึ่งแป๊บเดียวค่ะชั่วโมงหนึ่ง มา เม็ดงามๆ4 โล 100เด้อพี่น้อง4 โล 100ตอนนี้ขายบ่ทันค่ะสีบ่ทัน เก็บกากกับบ่ทันนำ
ฮะ มีในกระเป๋า
มึงเสียไปเห็นหยังนี่
แล้วก็จะเป็นโลด
ฮะ
ตากรุงเทพ
ใด เอาเขานี่นะ เอาไปสำนีนะเขา
เอามาสองถุงก็ได้อุ้ย
ผู้เพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องซื้อข้าวเหนียวอ่อนๆไปฝากกันค่ะ อุดหนุนชาวบ้านนำกันแหน่พี่น้องจะไป
อยู่ผู้เดียวสิกินหยังหลาย
อุดหนุนแต่ พวกเจ๊กหลายฮะ
ซื้อ5 บาทก็แล้ว
อิหยัง
เยอะว่าอยู่ผู้เดียวเสียหยังหลายหยังเนาะโซ่
แมน จะกรึบกัน
โอ้ โอ้ นี่ปั่นอยู่
งินเอา
ตักเอาเลย
เขาก็แข้งเอาจังหน่อย
บอกแค่เราตักเอาเลย
เบิ้ง
ได้อยู่เฮ็ดเป็นอยู่
จ้าตักเอาโลด บ่ได้ปั้นสิปั้นเฮ็ดหยัง
ยันเห็นว่าเปเห็นอยู่ไทยโดน <laughs> สงกรานต์ไหมวะนี่
บ่รู้
หมอมาเสียใจละ
เป็นหยังสิเพชรหยังอีก
เอา กะสิพากินแซ่บๆเนาะ
มานี่ก็ไปเรียนอยู่แต่ทง
ปีกปลากระตำบักฮุง
เออ โอ้ยสมแท้
เงินแปรงฟันมาบ่
เออ แม่น สมแห้ง
ไปกะ นี่เด้อสีไปให้หมู่โรงงานกิน แล้วก็บอกว่าขาย4 โล 100
3 โลร้อย
<laughs> เออคันส่งฟรีก็สิ3 โล 100ตัวเนาะแม่นบ่ล่ะค่าส่งอีกเนาะ มาเอาฮอดบ้าน4 โล 100ตลาดเขาขายโลจักบาท
บ่รู้
30บ่ขาด 30หรอกเนาะ
กัน บ่เคย แล้วแต่อันนี้ 4 โลร้อยเออ
แล้วแต่เขานะ
เขาเก่าก็แม่นจักโล5 โลละบ่เขาเก่า
นี่4 โล 100
มันก็4 โลร้อย
อ่อนอ่อนพี่น้อง
อ่อนอ่อนพี่น้องอ่อนอ่อนแซ่บแซ่บ
ทั้งอ่อนทั้งแซ่บ
กลับเร็ว คือกลับเร็วแท้
รถติดแท้
นิดแท้เลยรถ ครับ ไปแล้ว จ้าโชคดี ตลอดปลอดภัย
ไปแล้วนะครับ
จ้าเจริญเจริญ
สวัสดีค่ะ
ยายเช้านี้ยายรับออเดอร์200
เออ นี่200เฮ้ยแผนกเก็บกากยังได้หลายเถอะแผนกเฮ็ดนายังบ่ได้เลยเนาะ แผนกเก็บเกี่ยวยังบ่ทันได้เงินอยู่ แผนกผลิตจะได้รับเงินซุมื้อซุมื้อวะ หมู่เฮานี่เสียเปรียบ ฝ่ายผลิตเด้นี่
สันว่าคนอยู่เฮือนติ
เด้อพี่น้อง ปีหน้าใส่ข้าวเหนียวเบิด
ใส่ก๋วยเตี๋ยวหาพันธุ์อ่อนๆมาใส่แล้วก็
ก็อ่อนเลยนี่บ่มาหนาปนกันกับไปงั้นเลยเนาะ
เออ
หญ้าหลาย สันนางาม เห็นบ่เช้านี่มีใหญ่ได้เงิน200ล่ะ ข้าวก็เต็มเล้าแล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้ขายค่ะ ขายแต่ของสลอแปลงเดียว ได้เงินโอ้ย บ่พอ40,000 12ไร่ แล้วก็ได้เงินกับรัฐบาลช่วยกะ 30,000 ปีนี้จะอยู่ 70,000ค่ะหน้า12ไร่นี่ ขายเขาเบิดหน้า สุดเทือ12ไร่ สมัย5-6 ปีที่เราไม่จะแสนเด้ได้เห็นเงินแสนทีนี้บ่ได้หรอกค่ะ ใครไพ่อีก
นี่เลยพวกนี่
อ๋อ
เอาไป ไปพัก
อ๋อ มันอยากสีสะ ก็ได้ทั้งล่ำค่ะทั้งข้าวปลายข้าวปลายกะถ้าบ่มีคนซื้อเฮาก็ต้มต้มแล้วก็เอาให้ปลาดุกค่ะปลาดุกน้ำบ่อหลังบ้านนี่ รำกะส่วนหลายกับพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมูคนก็มาเอาตลอดนะคะ ลูกค้าประจำซื้อข้าวปลายซื้อลำเพิ่นก็มาซื้อประจำค่ะ แต่ว่าค่าไฟนี่ก็สุดยอดด้วยกันค่ะพี่น้อง เดือนละพันกว่านะคะสีเขาเปลืองไฟคือหยัง โอ้ยกวนเฮียนพันแล้วอยู่ นี่พวกพี่น้องกรุงเทพก็สิเมียบ้านล่ะ กลับมื้อนี้นะโนต เอโนตกลับมื้อนี้นะ กลับยังไหวแท้พี่ใหญ่ กลับยังไหวแท้
เปิดงาน
โอ้บ่ยังคุ้มมันแน่นี่ พี่น้องกรุงเทพกับสิเมียบ้าน เพิ่นไม่โคหน่อยมากล่ะค่ะ จะเพิ่นอ๋อ เอาไปยกโลบาใส่ พ่วง สิได้ตัดอ้อยเนี่ยนะคะ ปีใหม่อีก2-3 มื้อก็สิได้ตัดอ้อยแวงนี่หลังบ้านนี่ เตรียมรถ ไว้รอคนงานมาตัด นี่ล่ะค่ะ ชาวนาบ่มีทางเลือกเนาะ มีโรงสีกะเฮ็ดขายไป ผู้ใดสนใจก็บริการสั่งได้เด้อค่ะข้าวเหนียวข้าวเจ้า มีหมดค่ะ อาจจะได้กับพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ